หลังจากที่เราได้ฟาร์มเพชรมานาน ตอนนี้เพชรก็ สองร้อยห้าสิบ แล้ว เราจะไปเปิดแพ็กกัน รอบนี้จะเปิดแพ็กเลนนี้จะมียูกิกับชินอน ยังไงก็ขอให้ได้สักตัว ตัวไหนก็ได้ ชอบมากสองตัวนี้ ไปเลย เปิดเลย หมุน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 อ้าว หมุนอีก อ้าว ชินอน ชินอนสามดาว
次やったら鼻の穴に火矢ぶっ込むからね。
จะบอกว่ารอบนี้ไม่ได้สีชมพูนะ
こんなこともあろうかと、
ไอ้นี่แหละ
いっかげつまえからずっとセルムブルグで。
めぼしい情報
คนขายข่าว
なかなかの。
この俺はちゃんとすっからよ、精神的に。
ใคร
私のハイディングを見破るなんてなか。
จำชื่อไม่ได้ละ
ようやく仕事も軌道に乗ってきました。そうだ、
ใครวะเนี่ย โตะสองดาว
俺はビーターだ。
あの、私、ヨルコって言います。
อยู่ในกิลไหนนะ คุ้นๆ
私はアインクラッド解放軍、コーバツ。
ใครวะเนี่ย ตัวซ้ำด้วย ซิลิก้าสองดาว
正直君とタイマンでやるのは遠慮したいな。
ใครวะเนี่ย โห ไม่ได้สี่ดาวเลย โคตรแย่ รอบนี้ เสียดาย เสียดาย